อัปเดตล่าสุดเงินดิจิทัลวอลเล็ตปรับเกณฑ์เงื่อนไขการรับเงิน พิสูจน์ความรวยความจน หรือจะดับฝันคนไทยทั้งประเทศ ฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube วันนี้ทางช่องนำข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก็คงเป็นเรื่องไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้นะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ติดตามเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะคะก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ คราวนี้นะคะมีการอัปเดตที่เว็บไซต์ของฐานเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ เงินดิจิทัล 10,000 บาท รมช.คลัง เล็งชงเศรษฐาสัปดาห์หน้า เคาะกลุ่มเป้าหมาย ชู 3 แนวทางนิยามเกณฑ์คนรวย เปลี่ยนรัศมีการใช้จ่ายระดับอำเภอเลื่อนจ่ายพฤษภาคม 2567 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท หลังการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่า ที่ประชุมมีข้อสรุปชัดเจนในหลายประเด็นแต่ในบางประเด็นยังมีข้อขัดแย้ง ซึ่งจะเสนอให้คณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรมว.คลังเป็นประธาน เคาะรายละเอียดอีกครั้งในสัปดาห์หน้า โดยมติที่ยังมีความเห็นไม่ตรงกันนั้นได้แก่ กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยมีข้อเสนอแนะในการกำหนดกลุ่มผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ซึ่งต้องการให้ตัดกลุ่มคนรวยออก คณะกรรมการก็รับฟังและมีการปฏิบัติตาม โดยมีความเห็นการแบ่งเกณฑ์การรับเงินดิจิทัล 3 แนวทางดังนี้ 1. จ่ายเฉพาะผู้มีรายได้น้อย ซึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 15-16 ล้านคน ใช้งบประมาณ 1.6 แสนล้านบาท 2. พิจารณาตัดกลุ่มคนที่มีความพร้อมทางสังคม มีรายได้เดือนละ 25,000 บาท หรือมีเงินฝากในบัญชี 100,000 บาท จะเหลือผู้ที่รับสิทธิ์ 43 ล้านคน ใช้งบประมาณ 4.3 แสนล้านบาท 3. พิจารณาตัดผู้ที่มีรายได้เกินเดือนละ 50,000 บาท หรือมีเงินฝากในบัญชี 500,000 บาท จะเหลือผู้ได้รับสิทธิ์ 49 ล้านคน ใช้งบประมาณ 4.9 แสนล้านบาท ทั้ง 3 แนวทางนี้เราจะเสนอให้คณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานตัดสินใจอีกครั้ง โดยมีการส่งเรื่องไปสัปดาห์หน้า ส่วนจะมีการนัดประชุมกันเมื่อไหร่นั้น จะต้องรอติดตามต่อไป ส่วนข้อสรุปเกณฑ์รัศมีการใช้จ่ายก็ได้ในระดับอำเภอนะคะ มีร้านค้าเพียงพอให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอย โดยระบบการขึ้นเงินของร้านค้านั้น จะต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม นิติบุคคล และบุคคลธรรมดาที่อยู่ในระบบภาษี ขณะที่การยืนยันตัวตนนะคะมีความเห็นตรงกัน จะต้องดำเนินการตามกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยผู้ที่เคยได้ใช้สิทธิ์โครงการของรัฐนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแล้ว ไม่ต้องยืนยันตัวตน ต้องยืนยันตัวตนเฉพาะคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการเท่านั้น ขณะที่ร้านค้าต้องการเข้าร่วมโครงการ เปิดให้ทั้งบุคคลธรรมดา นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน รวมทั้งสินค้าสำหรับอุปโภคบริโภคเป็นต้น สำหรับการดำเนินงานในช่วงเริ่มต้นของโครงการที่จะใช้พรบงบประมาณปี 2567 นั้น อาจจะให้โครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทดำเนินการได้ล่าช้า ตามที่ร่างพรบงบประมาณมีผลบังคับใช้ล่าช้า จึงเป็นไปได้ว่าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภา 2567 ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว จะเป็นการดับฝันประชาชนหรือไม่นั้น ใครมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ หาเสียงไว้ว่าจะจ่าย 10,000 บาท อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ได้รับทุกคน ไม่ตรวจความรวยความจน ไม่มีการพิสูจน์อะไรเลย เงินจะเข้าให้ในบัตรประชาชนของทุกคน และจะจ่ายในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 แต่พอมาถึงณวันนี้นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขต่างๆนานามาเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่างบประมาณอาจจะไม่เพียงพอนะคะ จึงจะมาคัดกรองนะคะ เกี่ยวกับความรวยความจนของประชาชนนะคะ และอาจจะเลื่อนจ่ายไป อาจจะเป็นในช่วงของเดือนเมษาพฤษภานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และถ้าอยากให้ช่องหาข่าวสารเรื่องไหนมาอัปเดตให้ฟัง คอมเมนต์พูดคุยบอกต่อกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นคลิปแรก ยังไม่เคยกดติดตาม ยังไม่เคยกดกระดิ่งของทางช่องเลย อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่อง เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ